เทคนิคการตกปลาน้ำจืดเบื้องต้น การตกปลาน้ำจืด แบ่งเป็น2ประเภทหลักๆดังนี้ 1. ประเภทตกด้วยเหยื่อสด 2. ประเภทตกด้วยเหยื่อปลอม 1. ประเภทที่ตกด้วยเหยื่อสด การตกด้วยเหยื่อสดก็จะเป็นพวกเหยื่อในธรรมชาติ เช่นไส้เดือน กุ้ง หอย ปูปลา หนอน แมลงต่างๆ เรามาลองดูการใช้เหยื่อสดเหล่านี้กันพอสังเขปนะครับ เหยื่อไส้เดือน ใช้ตกปลาแขยง ปลากดเหลือง ปลากดคัง ปลาบู่ ปลาฉลาด ปลาหมอ ปลาหมอตาล และปลาอื่นอีกมากมาย วิธีการก็คือฝังคมเบ็ดเข้าทางหัวใหญ่ของตัวไส้เดือน จนมิดเบ็ดแล้วปล่อยไว้ทั้งตัว หรือจะตัดพอดีเบ็ดก็ได้ ปล่อยเหยื่อลงสู่พื้นดิน แล้วหมุนกลอกลับไปให้สายตึง ให้เหยื่อไส้เดือนอยู่ที่พื้นรอปลากินเหยื่อ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกปลาแขยง ปลากด ปลากดคัง ปลาฉลาด ถ้าจะตกปลาคังหรือปลากด อาจใช้ตัวเบ็ดใหญ่อีกสักหน่อย เพราะปลาพวกนี้ปากกว้าง ควรใช้เหยื่อไส้เดือนเกี่ยวหลายๆตัวรวมกันเป็นพวง ใช้ตกปลาคังจะได้ตัวค่อนข้างใหญ่ เหยื่อแมลงสาบขาว เหยื่อตัวนี้จะใช้ตกปลาแขยง ปลากดเหลือง ปลาฉลาด ปลาแรด สวาย ปลาดุก ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตัวแมลงสาบขาวก็คือเจ้าแมลงสาบบ้านนี่แหละ แต่ที่มีสีขาวคือตอนที่มันลอกคราบ ตัวอ่อนมันจะมีสีขาวนั่นเอง แต่ถ้าถูกแสงแรงๆจะออกสีแดงทันที และมีกลิ่นสาบแรงด้วย ฉะนั้นการเก็บรักษาจะนิยมจับใส่ขวดลิโพ แล้วห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์อีกชั้นหนึ่งกันแสงเข้าจะทำให้มันมีสีขาวตลอด เวลานำมาใช้ส่วนมากแมลงสาบขาวมักจะตาย การนำเอาไปใช้จะต้องเก็บไว้ในความเย็น เช่นตู้เย็น การเกี่ยวเบ็ดให้เจาะคมเบ็ดลงกลางหัวให้ทะลุอีกด้านหนึ่ง แล้วค่อยเกี่ยวเข้าทะลุลำตัวใหญ่ แล้วหย่อนเหยื่อให้ถึงพื้นดิน แต่ถ้าเป็นปลาแรดต้องปล่อยให้ลึกจากผิวน้ำประมาณ1 ศอก เหยื่อกุ้งสด กุ้งเป็น กุ้งฝอย เหยื่อชนิดนี้ใช้ตกพวกปลาหมอตาล ปลาหมอโค้หมอช้างเหยียบหรือปลากา ปลาขยง ปลานิล รวมถึงปลาแรดก็ได้ ถ้าเป็นเหยื่อกุ้งสด ให้ฝังคมเบ็ดเข้าด้านหาง ด้านในให้ตัวเบ็ดฝังไปตามตัวกุ้ง ทำตัวกุ้งให้เหยียดตรง ให้ปลายคมเบ็ดโผล่กลางท้อง ถ้าเป็นกุ้งเป็น ให้เอาคมเบ็ดเกี่ยวเปลือกด้านในออกด้านหลัง ไม่เกี่ยวลึกมาก จะทำให้กุ้งตายได้ ต้องเกี่ยวติดเหลือด้านข้าง ถ้าตกปลาแรดก็วางเบ็ดค่อนข้างตื้น ลึกจากผิวน้ำไม่เกิน1 ศอก แต่ถ้าตกปลาหมอโค้ปลาหมอตาล หมอช้างเหยียบ ก็ควรลงลึกไปประมาณกลางๆน้ำไม่ต้องถึงพื้นดิน แต่ถ้าหากตกพวกปลากดปลาขยง ก็ต้องลงเหยื่อให้ถึงพื้นดิน เหยื่อกุ้งสดหรือกุ้งเป็น ก็เป็นที่ชื่นชอบของปลากดและปลาคังเช่นกัน เหยื่อแมลงปอตั๊กแตน ใช้ตกปลาแรด ปลาหมอ ปลาหมอโค้ปลาหมอตะกรับ วิธีเกี่ยวแมลงปอหรือตั๊กแตน ให้เกี่ยวคมเบ็ดเข้าทางหาง ร้อยให้คมเบ็ดโผล่กลางอก ถ้าใช้ตกปลาแรดให้หย่อนลงจากผิวน้ำประมาณ1 ศอก แต่ถ้าเป็นปลาหมอโค้หรือปลาหมอตาล ให้หย่อนลึกประมาณกลางน้ำหรือเกือบถึงพื้นขึ้นอยู่กับแหล่งปลาด้วย เหยื่อสูตรผสม เช่น พวกขนมปังป่น รำ ผสมหัวเชื้อนมแมว หรือหัวเชื้อต่างๆ ใช้ตกปลาตะเพียน ปลานิล ปลามัง ปลากระแห ปลาตะภาพ ยี่สก สวาย ซึ่งสูตรการผสมก็มีมากมายหลายสูตร แล้วแต่นักตกปลาจะเลือกใช้ เช่น สูตรง่ายๆ อย่างขนมปังสด ผสมกับรำละเอียด และใส่หัวเชื้อน้ำหอมกลิ่นนมแมว ผสมให้เข้ากันให้พอมันหมาด ระวังอย่าให้เหลวมากเกินไป เพื่อให้ติดกับเบ็ดแน่นๆ ไม่หลุดง่าย การตกก็ใช้การตีเข้าสู่เป้าหมายที่เราต้องการ ให้เหยื่อนอนอยู่ที่พื้น รอปลากินเหยื่อ แต่การใช้เหยื่อขนมปังรำนี้ ถ้าลงเหยื่อนานไป เหยื่อจะหมด ต้องเอาเหยื่อขึ้นดูบ่อยๆ ซึ่งเหล่านี้ก็เป็นเทคนิคตัวอย่างเบื้องต้นสำหรับมือใหม่ ใช้เหยื่อประเภทเหยื่อสด ก็ให้นำไปปรับประยุกต์ใช้ แล้วเราก็จะเจอสูตรเด็ดที่เหมาะสำหรับหมายตกปลาและตัวเราเอง 2. ประเภทที่ตกด้วยเหยื่อปลอม ในส่วนประเภทการตกด้วยเหยื่อปลอม ก็แบ่งเป็น 3 วิธีคือ 1. การตกปลาด้วยเหยื่อปลอมแบบผิวน้ำ การตกเหยื่อปลอมแบบผิวน้ำ วิธีนี้มีมานานหลายสิบปีแล้ว การตกเหยื่อปลอมผิวน้ำซึ่งนักตกปลาเก่าๆ ก็จะคิดถึงเหยื่อบล็อกๆ ซึ่งเป็นเหยื่อปลาปลอมติดใบพัดของคุณสุธีสุทธิวงศ์แห่งแพน้ำโจรผู้ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งเหยื่อตัวนี้จุดเด่นอยู่ที่ใบพัด ซึ่งมีหน้าที่เป็นเสียงเรียกดึงดูด ให้ปลาสนใจหัวร้อนก่อนที่มันจะพุ่งเข้ากัด ส่วนมากมีไว้ตกปลาชะโดปลาช่อน แต่เจ้าปลากระสูบก็กินเหมือนกัน แต่จะเป็นปลากระสูบขนาดใหญ่เท่านั้น ฉะนั้นแล้วเจ้าเหยื่อบล็อกๆนี้มีไว้เพื่อปราบชะโดเป็นหลัก วิธีใช้เหยื่อบล็อกๆที่ถูกต้อง ตัวเหยื่อบล็อกๆหรือเหยื่อใบพัด จะเป็นเหยื่อที่มีน้ำหนักมาก ต้องใช้สายใหญ่หน่อย ควรเป็นสายแรงดึงขนาดประมาณ 15 ปอนด์ขึ้นก็จะดี แต่เหยื่อต้องแข็งแรง ใบพัดต้องแข็งแรง ส่งเสียงดัง ซึ่งจริงๆแล้วเหยื่อใบพัดสัญชาติไทยมีหลายเจ้าเลยนะครับ หลักการก็จะใช้คล้ายๆกัน ในที่นี้ก็ขอนำเสนอของคุณลุงสุธีเป็นตัวอย่างนะครับ เหยื่อใบพัด เป็นเหยื่อที่มีจุดกำเนิดมาจากตัวเหยื่อกบ ประกอบด้วย2ส่วน ส่วนหลังที่เป็นใบพัดจะหมุนตีน้ำ เสียงดัง ปลาอาจจะฟังว่าเป็นเสียงเหมือนกบกระโดดบนผิวน้ำจึงไล่กัด ข้อเสียก็คือ ตัวเบ็ดตัวท้ายกับตัวกลาง อาจเกี่ยวกันทำงานไม่สม่ำเสมอ แต่ปัจจุบันนี้เหยื่อทุกตัวได้รับการปรับปรุง ให้ตัวเหยื่อยาวกว่าเดิมเล็กน้อย ซึ่งทำให้ตัวเบ็ดทั้งสองตัวสามารถทำหน้าที่ได้เต็มที่ทุกครั้งที่ตีเหยื่อออกไป เทคนิคในการตีเหยื่อใบพัด ให้ตีเหยื่อเข้าเป้าหมายอย่างแม่นยำ พอเหยื่อตกถึงน้ำให้ดึงเหยื่อกลับทันที การตีเหยื่อก็ต้องขึ้นอยู่กับการฝึกฝน และคาดเดาเป้าหมายที่มีปลาถูก 2. การตกปลาด้วยเหยื่อปลอมกลางน้ำ เราเรียกเหยื่อชนิดนี้ว่าเหยื่อปลั๊ก มี2ชนิดคือ ปลั๊กน้ำตื้นและชนิดปลั๊กน้ำลึก ชนิดปลั๊กน้ำตื้นหรือดำตื้น เหยื่อชนิดนี้เป็นเหยื่อรูปร่างเหมือนตัวปลา มีปากสั้น ไว้สำหรับกินน้ำ สายไปมา เหมือนปลาว่ายน้ำ แต่จะว่ายอยู่ใกล้ๆผิวน้ำ ส่วนใหญ่ไม่ว่าจะลากเหยื่อเร็วแค่ไหน ก็จะดำได้ลึกไม่เกิน1 เมตรจากผิวน้ำ เหยื่อชนิดนี้ใช้ตีตามที่มีสาหร่ายใต้พื้นน้ำ แต่ต้องลากเหยื่อไม่ให้ติดสาหร่าย ถ้ามีปลาอยู่ใต้สาหร่ายเหล่านั้น มันจะขึ้นไล่กัดเหยื่อทันที ชนิดปลั๊กน้ำลึก หรือดำลึก เหยื่อชนิดนี้เป็นเหยื่อที่มีรูปร่างเหมือนตัวปลา มีปากยาว ไว้สำหรับกินน้ำลึก สายไปสายมาเหมือนปลาว่ายน้ำ ถ้าลากเร็วก็จะดำน้ำลึก อาจถึง2 เมตรจากผิวน้ำ เหมาะสำหรับใช้ตกตามหน้าผาใต้น้ำ หรือแหล่งสาหร่ายน้ำลึก เหยื่อชนิดนี้ เวลาปลาติดเบ็ด จะเกิดวงพรายอากาศใต้น้ำ เราต้องสังเกตดูวงพรายใต้น้ำ ถ้าวงใหญ่ก็ตัวใหญ่ ถ้าวงเล็กก็เป็นปลาตัวเล็ก ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ต้องระมัดระวังปลาจะพาเหยื่อไปติดตอใต้น้ำ ต้องขืนไว้ไม่ให้เข้าตอ จึงจะได้ตัว 3. การตกปลาด้วยเหยื่อปลอมใต้น้ำ ถ้าพูดถึงการตกในน้ำจืด คงจะหมายถึงเหยื่อปลอมที่เรียกว่าสปูน เป็นเหยื่อปลอมสำหรับตกปลากระสูบ ใช้ตกปลาน้ำลึกได้ผลดี แต่น้ำไม่ควรลึกเกิน 20 เมตร แหล่งที่ตกอาจจะเป็นหน้าผาหรือแหล่งตอไม้ใต้น้ำ การตีเหยื่อสปูนต้องปล่อยให้เหยื่อสปูนลงถึงพื้น แล้วหมุนรอกดึงสายกลับทันที เพราะทั่วๆไปปลากระสูบขึ้นหุบผิวน้ำแล้ว มันจะลงไปอยู่ตามตอไม้หรือกอไม้ หรือกองหินใต้น้ำเสมอ ฉะนั้นเราต้องหย่อนเหยื่อให้ถึงปลา บางครั้งเราหมุนเหยื่อกลับมาจากพื้นเพียง 1-2 เมตร ก็จะมีปลาฉวยเหยื่อแล้ว การตีเหยื่อสปูนตกน้ำลึก เราจะไม่ตีเหยื่อไกลๆ เพราะจะทำให้ตัวเหยื่อติดตอไม้ใต้น้ำแล้วปลดไม่ออก อาจเสียเหยื่อ เราควรตีเหยื่อระยะใกล้ๆเท่านั้น เวลาที่ตัวเบ็ดติดตอ เราสามารถตวัดออกได้โดยไม่เสียเหยื่อ การตีเหยื่อปลอมแบบสปูนต้องฝึกให้แม่นยำ เข้าเป้าหมายเหมือนการใช้เหยื่อปลอมแบบผิวน้ำ และการตีเหยื่อปลอมแบบสปูน ถ้าตีปลาฝูง เวลาเหยื่อตกน้ำต้องลากเหยื่อสปูนมาบนผิวน้ำ จะถูกปลากระสูบไล่กัด เทคนิควิธีการเหล่านี้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับผู้ที่เริ่มตกปลาน้ำจืดหรือตามอ่างเก็บน้ำตามเขื่อน ซึ่งเมื่อได้ตกได้เหวี่ยง ได้วัดไปสักระยะก็จะเพิ่มทักษะการใช้งานเหยื่ออื่นๆต่อไปที่ไม่ได้กล่าวเอาไว้ เช่นพวกเหยื่อยาง สปินเนอร์ เหยื่อปลาเป็น เหยื่อลูกตะขบ ผักชี หรือเหยื่อปลอมรุ่นใหม่ๆอีกมากมาย ที่รอให้ได้ศึกษา และนำไปปฏิบัติจัดการกับนักล่าใต้น้ำที่นักตกปลาหมายตาไว้ ขอให้โชคดี พลังจงอยู่กับท่าน หมานหมานสวัสดีครับ